สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเดิมนะครับตีเพชรยนต์นะครับ ในช่อง channel ของเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้นะครับมีเก๋งอีโก้คาร์นะครับ มาให้พี่ FC ทุกท่านได้เลือกชมกันนะครับ เรทนี้ผ่อนเบาๆนะครับ ขับสบายนะครับ ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ก่อนเข้าไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับช่องทางของเราด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรถต่อไปนะครับ ด้านหลังผมนะครับเป็น Toyota Yaris นะครับ 1.2e นะลูกค้าทุกท่าน ราคาแบบเร้าใจมากๆ เสนอขายที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ นี่คันนี้นะครับไฟเนี่ยให้เป็นหลอด multi-reflector นะครับผมโคมไฟเนี่ยเหมือนกับว่าเคลือบใส่ฟิล์มกันรอยมาให้นะครับจะออกสีฟ้าๆหน่อยนะครับกระจังหน้านะครับนี่เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้นะครับสวยๆเลยพร้อมโลโก้โตโยต้าเห็นเด่นชัดนะครับผมดูนะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับรถแทบไม่มีรอยขนแมวเลย สวยๆกริบๆเลยนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะให้สเกิร์ตรอบคันมาด้วยนะครับผมเป็นเหมือนชุดแต่งของโรงงานมาให้มาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ใครนะครับมองหาอยู่รีบโทรเข้ามาติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ช่วงรอยต่อนะครับ ดู แนบสนิทเลยชิดเลยเห็นไหมครับ ช่วงรอยต่อนะครับคันนี้นะครับยางเนี่ยได้เป็นยางปี 19 นะครับแม็กเนี่ยเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆเลยนะครับผมดูนะครับรายละเอียดของแม็กเนี่ยแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนใดทั้งสิ้นนะครับตัวซุ้มโช้คนะครับ เดิมโรงงานนะครับ เข้าไปดูได้เลยครับซุ้มโช้คเดิมโรงงานจุดแต้ม mark สีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่สภาพแบบกริบๆเลยนะครับ ช่วงล่างเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ยุ่งกับรถมาเลยนะครับ เข้ามาแบบไหนเนี่ยเราแค่ล้างจัดสภาพจัดทรงให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนกระจกนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับจะเป็นสีเทาดำนะครับลูกค้าทุกท่านไฟเลี้ยวมีมาให้ในโคมเดียวกันเลยเรียบร้อยนะครับผมกระจกเดิมโตโยต้านะครับนี่กระจกเดิมโตโยต้าพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm นะครับฟิล์มติดให้เรียบร้อยรู้สึกว่าจะเป็น 60 60 40 นะครับผมคิ้วกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยนะครับดูช่วงสเกิร์ตนะครับรถนี่สวยมากๆช่วงรอยต่อช่วงประตูนะครับ ลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ เราสามารถส่งไฟแนนซ์เนี่ยวิ่งไปหาพี่ได้ทุกที่นะครับผมเพียงแค่พี่ไว้ใจแล้วก็ถูกใจรถของเรานะครับ เชื่อมั่นนะครับ ลูกค้าของรถเนี่ยลูกค้าจอดที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ของที่ดีแล้วก็คุณภาพราคาที่ไม่แรงเนี่ยผมบอกเลยว่าเพชรยนต์เนี่ยอันดับหนึ่งแน่นอนครับ ต่อมานะครับตัวยางเนี่ยต้องเป็นเหมือนกันทั้งหมดทั้ง4เส้นนะครับผมยางปี2019นะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้ปกตินะลูกค้าไม่ได้เก่าซะมากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีรอยแตกนะครับ มีรอยแบบว่าแตกยางปริพวกนี้เรารับประกันเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ต่อมาที่ไฟท้ายนะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ เป็นเหลี่ยมมนๆนี่ครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติใช้งานได้จริงนะครับ ดูนะครับเหลี่ยมๆเลยสวยงามเลยรถเนี่ยก็คือลูกค้าต้องดูนะไม่มีรอยเหลืองรอยแตกรอยงาหรือไม่มีแบบว่าโดนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตอนนี้เรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับผมตัวอักษรนะครับ เป็นยาริสคันนี้นะครับ ผมโตโยต้ามีให้นะครับ เป็นตัว E นะครับ รับประกันนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะมีเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์หลังให้2จุด มีเซ็นเซอร์หลังให้จบสองจุดนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครมองหาเก๋งขนาดเล็กนะครับ ผมไว้ขับขี่ใช้งานในครอบครัวนะครับคันนี้ผมถือว่าตอบโจทย์ FC ทุกท่านอย่างแน่นอนครับผม เขาเรียกว่าเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูนะลูกค้ามี 5 ประตูเบาะพับเก็บของได้นะครับ ก็คือว่าใช้งานปกติใช้งานได้จริงครับ ใครเดินทางต่างจังหวัด 2 คน เป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันนะครับผมเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดก็สามารถบรรทุกของได้เยอะค่อนข้างพอสมควรนะครับเอาละครับดูรายละเอียดตรงนี้ต่อกันเลย หัวน็อตนะครับนี่ครับฝากระโปรงด้านหลังนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ แทบจะไม่มีการถูกไขน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับ ดู ไฟเดิม จากโรงงานเลยเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับหัวน็อตตรงนี้ไม่มีการขยับเม็ดอาร์คทุกอย่างเรียงกันสวยงามอยู่ครบนะครับ นั่นบ่งบอกได้ว่ารถเนี่ยไม่มีการชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้เชื่อใจและสบายใจได้เลยนะครับ ดูนะครับช่วงรายละเอียดนะครับ ทุกช่วงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ นี่ ออกให้ทุกสายงานนะลูกค้าออกให้ทุกอาชีพนะครับเครดิตดีเนี่ยเราจัดเต็มฟรีดาวน์ให้อีกด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้ว เหตุผลนะลูกค้าที่ต้องออกรถมือสองเนี่ยผมมองว่ามันเป็นรถที่แบบว่ามีให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะครับผมแล้วก็ เอาออกจากเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีสมัยก่อนที่ลูกค้าชอบพูดว่ารถมือสองโดนนนโดนนี่มาของเราไม่มีรับประกันให้หมดแล้วนะครับซื้อขายความสบายใจทั้งผมและลูกค้านะครับต่อมานะครับด้านนี้ พามาชมกันเลย นี่ช่วงรอยต่อของรถนะครับช่วงรอยต่อของรถยางเหมือนกันทั้งสี่เส้นปี2019นะครับสภาพกิ๊บกิ๊บเลยดูแม็กหมึกทั้ง4ผมให้ดูมา3ล้อนะว่าแม็กเนี่ยแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับชุดสเกิร์ตเนี่ยนี่ดูไม่มีรอยเลยลูกค้าสวยงามมากคันนี้นะครับผมใครโดนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ พร้อมจัดไฟแนนซ์นะครับบอกได้เลยเดี๋ยวเราจะติดต่อกับลูกค้าไปทันทีนะครับ ต่อมานะครับผมจะพาชมภายในนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นเบาะผ้าเหมือนจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผมสีดำนะครับตัดด้วยด้ายน้ำเงินนะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตบเนี่ยลูกค้าดู ไม่มีฝุ่นออกมาแน่นอนนะครับถือว่าเป็นข้อดีตรงที่ว่าเวลาเดินทางไกลหรือตากแดดเนี่ยเบาะจะไม่ร้อนนะครับผม สวยๆเลยนะครับชุดเพดานนะครับไฟเฟยใช้งานได้ปกติเพดานสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีการเป่าเสียงเล่นกันนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ปกติทุกอย่างเลยนะครับมีแค่ผมที่ไม่ปกติหยอกนะครับ โอเคครับกระจกเดิมนะครับโตโยต้าทั้ง4บานนะครับทุกบานที่เป็นของโตโยต้าเราให้มาทั้งหมดนะครับแล้วก็สัญญาณการขโมยออโต้อาร์มีมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันกันว่าภายในของห้องคนขับเนี่ยให้อะไรมาบ้างครับ เข้าไปชมภายในกันเลยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับระบบแบบ3ก้านนะครับ cruise control มีมาให้แล้วก็มัลติมีเดียมีมาให้นะครับส่วนจอตัวนี้จะไม่ได้ให้มานะครับเนื่องจากว่าเป็นตัว E นะครับลูกค้าเบาะด้านหน้านะครับเป็นผ้าเหมือนกันครับตัดด้ายน้ำเงินนะครับเกียร์เป็นเกียร์ ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์สักนิดหนึ่ง ปึ๊บ รู้สึกว่าเลขไมล์น้อยอยู่นะคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด เลขไมล์แค่57,000โล 57,000 โลขออภัยครับเลขไมล์แค่ 57,000 โลเท่านั้นนะครับลูกค้าทุกท่านเอาเป็นว่าระบบงานไฟเฟยใช้งานได้ปกตินะครับ ใครมองหารถสเปคนี้ไว้ใช้งานเอาดูแล้วกันว่าลูกค้าจะถามว่าคนตัวใหญ่เนี่ยขับได้ไหมน้องตี นี่ผมสูง 180 นะลูกค้าหนัก 80 โลนะครับยังเหลือหัวกับช่วงเพดานเนี่ยไว้อีก ก็คือเหลือเลยครับเหลือเลยลูกค้านั่งสบายนะครับไม่ต้องกังวลว่าร่างกายเราใหญ่เราตัวเล็กยิ่งคนตัวเล็กยิ่งขับสบายนะครับผมมองว่าผมไม่อึดอัดนะแต่ถ้าเกิดเป็นว่าผมเป็นคนขับก็ถือว่าโอเคในกิ่งเก่งอีโคคาร์ที่สำหรับการตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ดูนะครับหัวน็อตนะครับตรงประตูนะครับ โตโยต้าเนี่ยผมแจ้งลูกค้าก่อนว่าน็อต ต้องเป็นหัวสีดำนะครับถ้าเป็นเครื่องเดิมโตโยต้าเนี่ยต้องถึงบอกเลยว่า รถโตโยต้า100 คันหัวน็อตต้องดำ100 คันนะครับบ่งบอกได้ถึงความสบายใจนี่ดูช่วงนี้นะครับ เอาละครับเดินทางมาถึง ช่วงสุดท้ายของคลิป เราจะไม่เปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าดูก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่าตัวห้องเครื่องเนี่ย ฝากระโปรงเลยเม็ดอาร์คเลยอะไรทุกอย่างยังอยู่ครบไหมนะครับเดี๋ยวเราชมกันเลย สักครู่นะครับ จุดแรกนะครับที่ต้องดูในฝากระโปรงนะครับเปิดมาเนี่ยเราดูน็อตตรงหัวฝากระโปรงก่อนเลยว่ารถคันนี้ถูกเปลี่ยนฝากระโปรงมาไหมนะครับนี่ให้ดูได้เลย รถคันนี้ไม่มีการถูกไขหัวน็อตมาเลยนะครับลูกค้าดูครับต่อมาครับแผ่นกล้องลงด้านล่างนี่จะเป็นตัวเม็ดอาร์คซุ้มโช้คนะครับรถถ้าเกิดเคยโดนแปะข้างเนี้ยมาเม็ดอาร์คตรงเนี้ยต้องถูกเปลี่ยนแต่อันเนี้ยไม่มีนะครับผมเรียงสวยงามชุดคานนะครับยังเดิมโรงงานเลยนะครับดูตัวเลขนะครับบ่งบอกให้หมดนะครับอันนี้คือเดิมโรงงาน ไม่สามารถก๊อปหรือทำอะไรได้นะครับ ดูครับเนี้ยชุดเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสติกเกอร์มาจากโรงงานนะครับ บ่งบอกเหมือนลูกค้าได้ขับป้ายแดงอีกรอบนึงเลยผมบอกเลยนะครับจุดแต้มมาร์คสีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับรับประกันคุณภาพแบบชัดเจนเลย นี่เห็นไหมครับมอก.ครับยังติดตัว ซุ้มโช้คอยู่เลยนะครับผมแผงกันความร้อนครับยังใหม่สภาพกริบอยู่เลยนะครับดูสติกเกอร์ตรงนี้ยังติดครบนะครับเอาเป็นว่าหากใครนะครับสนใจนะครับ จัดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดูนะว่า ในขณะที่สตาร์ทเครื่องเนี่ยมีการสั่นคลอนหรือเสียงอะไรอย่างอื่นไหมแล้วก็มีควันหรืออะไรออกมาไหมเดี๋ยวรอชมนะครับ นี่นะครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับลูกค้าลองดูได้เลยว่าในขณะที่ผมสตาร์ทเครื่องเนี่ยเครื่องนิ่มแค่ไหนนะครับผมอัตราเร่งของรอบเนี่ยพอดีไหมนะครับผมบอกเลยว่าพอดีตัดรอบทุกอย่างปกตินะครับไม่มีการเหยียบไปเร่งไม่ขึ้นน้ำมันคงน้ำมันค้างเครื่องดำเหยียบไปแล้วควันออกไม่มีปัญหานั้นแน่นอนครับลูกค้าตัดปัญหาพวกนั้นทิ้งไปได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็รีวิวเจ้า Toyota Yaris คันนี้ไปค่อนข้างพอสมควรนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรืออยากรับชม ติชมตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้นะครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ จะสรุปกันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะครับ 1.2e นะลูกค้ารถคันนี้ปี 2019 นะครับ ย้ำมันเป็นปี 2019 1.2e นะครับผมราคาเสนอขายอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนต่อเดือนเนี่ยตกเดือนละประมาณ 8,000 บาทครับ ไม่เกิน 8,000 นะครับลูกค้า ในกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับ ยืดระยะเวลาได้ 7 ปีสบายๆเลยนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ คลิปนี้นะครับตีพูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคนดู ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกับตีคลิปใหม่คลิปหน้ารอดูกันว่าตีจะมารีวิวเป็นคลิปอะไรนะครับ และรถคันไหนนะครับ สวัสดีครับ